สวัสดีค่ะชนทิชาสวามิครูกศนตำบล และตอนนี้เราอยู่ที่โคกหนองนาโมเดลตำบลตาพระยา เราอยู่ที่สวนหนองมากปอ กับครูตั้นนะคะ ให้ครูตั้นแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมวรวุฒิ ลีสกุลนะครับ
ค่ะ อยากถามครูตั้นนะคะว่า ที่มาที่ไปของสวนนี้ทำไมครูตั้นถึงได้ทำสวนนี้ขึ้นมาคะ
อ๋อก็เพราะว่าแต่ก่อนเป็นที่นาแล้วมันสูงมันไม่ค่อยได้ข้าวเราก็เลย เปลี่ยน มาเป็นปลูก ผักต้นไม้ผสมผสานครับ
หน่วยงานเข้ามาสนับสนุนครูตั้นนะคะได้แก่หน่วยงานอะไรบ้าง
อ๋อก็มีของกศนครับที่ว่ามาให้ความรู้ แนะนำการทำปุ๋ยการปลูก ต้นไม้ครับ
แล้วแหล่งน้ำการจัดการแหล่งน้ำอะค่ะ ครูตั้นจัดการแหล่งน้ำยังไง แบบมีใช้ตลอดปีไหมคะ
ครับแหล่งน้ำของเรานี่ครับหนองมัดปอเนี่ย ใช้ตลอดปีครับเพราะว่าน้ำมันไม่มีแห้ง ครับ มันก็ได้ใช้ตลอดทั้งปี ถ้าน้ำในร่องเราลดเราก็จะสูบน้ำจากสระขึ้นมา ครับ
ค่ะ ต้นไม้หลายอย่างแล้วมีการจัดการป่า5ระดับยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ ครับก็ตอนนี้ก็มีทั้ง ปลูกยางนาปลูกต้นประดู่ครับเพื่อที่จะทำ เพาะเห็ดให้
พี่เดิน
เพาะเห็ดนะครับ
ค่ะ
เพาะเห็ดละโงกเห็ดปวกนี่ครับ
แหล่งอาหารในสวนนี้มีอะไรบ้างอะคะ
อ๋อแหล่งในพื้นที่ของที่นี้นะครับก็มีทั้งนาข้าวนะครับแล้วก็มีทั้งบัวนะครับแล้วก็มีทั้งพวกลังพวก มะม่วงนะครับแล้วก็มีไผ่กิมซุง
ค่ะ
ครับไผ่ลืมแล้งไผ่หวานนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะมีการจัดสรรปันส่วนรายได้ยังไงบ้าง
ครับรายได้นะครับก็จะมีทั้งฝรั่งนะครับฝรั่งเราก็ขายได้ ตลอดครับเพราะว่ามันจะออก ชุดต่อชุดครับหมดชุดแรกก็จะออกชุดสองต่อ ครับเพราะว่านี่ครับแล้วก็มีบัวนะครับบัวก็ขายวันพระเป็นราย สัปดาห์นะครับแล้วก็มีหน่อไม้นะครับ หน่อไม้เราก็ รดน้ำ ได้มันก็จะออกตลอดนะครับรดน้ำใส่ปุ๋ยขี้ไก่อบฟางนะครับมันก็ได้ตลอด
ข้าว
นะครับ แล้วข้าวก็ได้เป็นรายปีครับคือข้าวของเรานะครับ ช่วงบางปีก็ทำมีทั้งนาปังมีทั้งนาปีครับ ปีไหนน้ำดีก็ได้ทำ2 ครั้ง2 รอบครับ ก็รายได้ก็ เกือบแสนนะครับ
ค่ะ สิ่งที่พี่ได้จากการเป็นครูแล้วก็มาทำเกษตรกรตรงนี้อะค่ะ อยากให้พี่เล่าความภาคภูมิใจหรือว่าสิ่งที่พี่ได้อะค่ะ
ครับ ในฐานะที่ผมเป็นครูนะครับ ผมก็ อยากนำความรู้หรือว่าสิ่งที่เราทำนะครับเอาไปสอนเด็กหรือสอนชาวบ้านในพื้นที่หรือในที่ว่าที่เขาสนใจครับเรา มันมีความภาคภูมิใจนะครับ
ค่ะ และนี่นะคะคือโคกหนองนาโมเดลสไตล์กศนตำบลตาพระยา สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณครูตั้มมากค่ะ ที่มาให้เยี่ยมชมสวนหนองมาปอพอเพียง ขอบคุณมากค่ะ